สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่กับผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมนะครับยังไม่ได้เจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาครับวันละสามคู่นะครับก่อนอื่นฝากพักยกเจ็ดสิบเจ็ดในช่องคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารนะครับหลังจากหยุดยาวกันมาก็คือวันนี้ไฮไลท์น่าจะเป็นบอลชายโอลิมปิกนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มครับเริ่มที่ในกลุ่ม บี เวลาสี่ทุ่มนะครับอาร์เจนตินา จ่าฝูงจะเจอกับยูเครนอันดับสามครับอาร์เจนตินามีสามแต้มจากการชนะหนึ่งแพ้หนึ่งเท่ากันเลยนะครับเกมล่าสุดชนะอิรักมา สามหนึ่ง ตัวหลักก็นิโคลัสโอตาเมนดี้อิกนาซิโอเฟอร์นันเดสนะครับคู่หน้าฮูเลียนอาวาเลสกับลูคัสเบลทรานครับเจอกับยูเครนก็ชนะโมร็อกโกมาในเกมล่าสุด สองหนึ่ง นะครับตัวหลักๆวโลดิเมียร์ซอยุกเนี่ยติดโทษแบนนะครับนัดที่แล้วไปโดนใบแดงครับแกนหลักก็มิคูล่ามีคาเลนโกดิเมโตคริสดิฟกองหน้าเป็นดานิโลซีการกองหน้าตัวเก่งไม่เคยเจอกันมาก่อนในรุ่นอายุนี้นะครับก่อนเกมอาร์เจนตินาเป็นต่อเอาง่ายๆใครชนะเข้ารอบเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่ากลุ่มนี้มันสามแต้มเท่ากันดูแล้วไม่ต้องคิดเยอะครับอาร์เจนชนะแน่ครับพี่เจตมองว่าเกมแบบนี้ทำได้ครับจะเบียดชนะในเก้าสิบนาทีเข้ารอบนะครับ คู่ต่อมาเวลาเดียวกันครับกลุ่มเดียวกันโมร็อกโกเจอกับอิรักก็ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งมีสามแต้มโมร็อกโกเกมล่าสุดแพ้ยูเครนมา หนึ่งสอง ตัวหลักก็ริชาร์ดสันอันเดเอซาซูรี่นะครับกองหน้าเป็นโซฟิยานราฮิมีกองหน้าตัวเก่งเจอกับอิรักแพ้อาร์เจนตินามา หนึ่งสาม ในเกมล่าสุดนะครับอาลียาซิมยูซุฟไอมานกองหน้าเป็นไอมานฮุซีนนะครับกองหน้าตัวทีมชาติชุดใหญ่เลยนะครับที่มาในโควต้าอายุเกินเจอล่าสุดคือโอลิมปิก สองพันสี่ รอบแบ่งกลุ่มโมร็อกโกชนะ สองหนึ่ง คู่เดียวก่อนเกมเขามองโมร็อกโกเป็นต่อนะครับเอาง่ายๆกลุ่มนี้อย่างที่บอกไปครับใครชนะเข้ารอบพี่เจตก็ยังชอบไปที่โมร็อกโกนะครับมองว่าทรงบอลดูดีกว่าอิรักแน่นอนครับโมร็อกโกจะเบียดได้ในเก้าสิบเข้ารอบเช่นเดียวกันนะครับ ปิดท้ายที่เวลาตีสองตรงไปที่กลุ่ม ดีครับญี่ปุ่นจ่าฝูงจะเจอกับอิสราเอลทีมบวยครับญี่ปุ่นเนี่ยชนะมาสองนัดรวดหกคะแนนเต็มเกมล่าสุดชนะมาลีมา หนึ่งศูนย์ นะครับดาวดังชุดนี้ไม่มีผู้เล่นอายุเกินเลยนะครับมีเจลฟูจิตะกัปตันทีมจากแซงทรีดองมีริฮิโตยามาโมโตะนี่ก็จากแซงทรีดองนะครับคู่หน้าเป็นโกกิไซโตะกามาโอะโฮโซยะนะครับในขณะที่อิสราเอล มีแต้มเดียวเกมล่าสุดแพ้ปารากวัยมา สองสี่ นะครับก็สามดาวรุกเป็นดอทอคมแมนออสการ์กราฟจากไลซิกแล้วก็ลีเอลอาบาดาทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันในรุ่นอายุนี้ครับก่อนเกมญี่ปุ่นเป็นต่อนะครับเอาง่ายๆญี่ปุ่นขอแค่เสมอก็การันตีการเข้ารอบนะครับส่วนอิสราเอลเนี่ยแม่ต้องชนะแล้วก็ไปลุ้นผลอีกคู่หนึ่งนะครับดูแล้ววัดใจญี่ปุ่นดีกว่าครับทีมชุดนี้น่าเชียร์ครับญี่ปุ่นจะเบียดชนะได้ด้วยซ้ำไปนะครับสรุปสามคู่ชอบบอลเหนือกว่าหมดเลยนะครับอาร์เจนตินาโมร็อกโกและญี่ปุ่นในฟุตบอลชายโอลิมปิกเกมคืนนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับพักยกจากเจ็ดในช่องคอมเมนต์ครับขอทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ